ใช้คำสั่งที่เป็นการยึดสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยได้อย่างอิสระกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทีนี้ปัญหาถัดมานะครับก็คือ deconstruct อันสอนข้างหน้าไปก่อนเลยกันละกันนะครับ เพราะตอนนี้เราจะเน้นไปที่การทำน้ำเองกันไปที่เรียบร้อยเมื่อกี้นี้level up ต่อหน้าเลย สร้างเจ้าสิ่งนี้กันก่อนนะครับ มันคือตัว Town Tanker ขนาด6คูณ6ใหญ่มาก <laughs> ขนาดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มกันเลยทีเดียวนะครับはい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Flotsam เรืออับปางลอยน้ำใน part ที่ 8 กันแล้วนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ ก็สำหรับในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดเรือของเรากันต่อหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าได้เจอกับปัญหามาอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าก่อนอื่นตอนนี้ก็มี drifter ของเราเนี่ยกำลังไปชวนนกเข้าสู่เรือของเรากันแล้วนะครับ นี่จะเป็นนกตัวที่ 3 กันแล้วนะครับ ก็ขอต้อนรับสตีแวนเข้าสู่อาณานิคมของเรานะครับ ดูสิ นกแต่ละตัวที่เราเรียกมาเนี่ย มีอะไรบ้างนะสเตฮานสเตฟานสเตแวนนี่ตัว S ล้วนๆเลยนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัว S ล้วนๆอย่างเดียวหรือว่าผมสุ่มได้แต่ตัว S มาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ทีนี้เรื่องเกี่ยวกับเรือของผมเนี่ยก็ได้มีการอัปเกรด มีการเพิ่ม time เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้มีการย้ายตำแหน่งของสิ่งก่อสร้างไปพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าเรามีสถานีปาริกันแล้ว ก็เลยจะสามารถใช้คำสั่งที่เป็นการย้ายสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยได้อย่างอิสระกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทีนี้ปัญหาถัดมานะครับก็คือ อะไร เดี๋ยวนะ กด Architect และ Reset นี่ อ้าว เอ๊ะ <laughs> มันกลับไปเริ่มวันใหม่ <laughs> เดี๋ยวไอ Architect Mode เนี่ย กด Reset ทีหนึ่งคือมันเด้งข้ามวันเกิดอะไรขึ้น <laughs> แกเด้งได้โหดมาก แล้วนกก็คือยังไม่ได้ช่วย เอ้า <laughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อันนี้คือแบบมันย้อนกลับมาวันอะไรนะ ย้อนกลับมาตอนบันทึกของวันนี้ก็คือวันที่ 39 นะครับเพิ่งรู้ว่าห้ามกด reset <laughs> กดทีฟึบเลย <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ยทีนี้ถึงแล้วเนี่ยก็คือใน part เนี่ยผมจะมาอัปเกรดเรื่องเกี่ยวกับเรือของเรากันหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าสิ่งนี้ครับนี่ ตอนนี้เรือของผมนะครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 3,793/4,000 นะครับ คือเราไม่สามารถสร้างน้ำหนักเกินกว่า 4,000 กันได้นะ แล้วก็ตอนนี้มันขึ้นว่าเป็น very heavy กันแล้วนะครับ ก็คือหนักมาก ก็คือตอนเนี้ยถ้าหากว่าผมมีการต้องพูดไงนะ ผมมีการทำการเคลื่อนที่เมื่อมีการเคลื่อนที่เนี่ย มันจะมีความหนักที่สูงมาก ก็เลยทำให้มีการใช้พลังงานไฟฟ้าได้เยอะนะครับ ก็เลยไปนั่งดูว่า เอ๊ะ มันจะมีการ research อะไรไหมเนาะที่จะมาช่วยเพิ่มน้ำหนักนะครับ แล้วก็ได้เจอแล้วนะครับ นี่ มันคือตัว Tow Tanker เจ้าสิ่งนี้นะครับ มันคือมันบอกว่ามันจะ increase the weight ก็คือเพิ่มน้ำหนัก capacity เนี่ยให้กับ Tow ของเรานั้นได้สูงขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่ว่าจำเป็นต้องมี Engineer งั้นก็ถึงเวลาออกตามหา Engineer กันแล้วนะครับ เลือกเป็น Engineer ทำการ locate มาอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ทางด้านนู้นอย่างนั้นเหรอ Engineer มันสแกนที่ใหม่จริงๆนะ ดูสิ ผมเข้าใจได้ว่าผมเคยเจอ Engineer ก่อนหน้านี้ใช่ไหมแล้วอยู่ไหนล่ะ <laughs> ได้สินะผมเคยจำได้ว่าผมเคยเจอ Engineer ก่อนหน้านี้ก็คือน่าจะเป็นแบบแถวๆนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองกลับไปทางเก่าดูก่อนกันละกันนะครับ ส่วนอันใหม่ก็ ปล่อยมันไปก่อนกันละกันอ่ะแล้วก็ทีนี้ทำการออกเดินทางนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเวลาออกเดินทางเนี่ยน้ำหนักมันจะขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็พาเจ้าตัวสตีวานกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ทุกคนขึ้นเรือแล้วดีมากทีนี้ทำการออกเดินทางกันเลยนะครับ ถ้าจำผิดเนี่ยน่าจะประมาณสักแถวๆนี้ใช่ไหมเดี๋ยวก็ทำการค่อยๆตรงอุ๊ยอ๋อเพิ่งเห็นว่ามีนกอีกตัวหนึ่ง <laughs> งั้นทางผ่านก็ต้องแวะกันซะหน่อยนะครับ นี่ Energy เนี่ยไหลเร็วมากๆกันเลยนะครับ ครึ่งทางไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ โอ้โห เดินทางแค่คืบเนี่ยหมดแล้ว <laughs> เดินทางแค่คืบนี้พลังงานก็เกลี้ยงกันแล้วนะครับใช่ตอนนี้ผมทำการวิจัยเรื่องเกี่ยวกับสิ่งนี้เสร็จแล้วนะครับ มันก็คือตัว Solar Panel นั่นเองก็คือจะเป็นจุดที่เราสามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์กันได้นะครับ ความจริงมันจะมีขั้นก่อนที่เป็นการใช้ พลังงานเชื้อเพลิงเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขอลองสร้างทั้งสองอันเลยกันแล้วกันนะครับ ก็คือจะมีพลังงานเชื้อเพลิงกับพลังงานโซลาร์เซลล์ โอเคทำการก่อสร้าง solar panel แล้วก็ Wood Power Generator เสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับค่อยๆมาดูกันทีละอย่างนะครับ แต่ก่อนอื่นขอไปรับเจ้าตัวหนูน้อยนกคนต่อไปกันหน่อยกันละกัน เอ๊ะ นกคนต่อไปแปลกๆนะ <laughs> นกตัวต่อไปต่างหากนะครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่แบบเป็นบ้านนกอันต่อไปกันแล้วใช่ไหมจะได้มีเป็นนกทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้า ก็เริ่มจากตัว solar panel กันก่อนเลยกันละกันนะครับ เราก็สามารถทำการเชื่อมต่อกับเสาไฟหรือว่าสิ่งก่อสร้างที่แบบอยู่ใกล้ๆกันก็ได้แบบนี้ก็สามารถช่วยในการผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ ซึ่งเจ้าตัว solar panel เนี่ยมีการผลิตพลังงานไฟฟ้า 10 เอล 10 หน่วยเหรอเนี่ยครับจะมี output เนี่ยอยู่ที่ 10 ด้วยกันนะครับ ก็จะมาช่วยพลังงานไฟฟ้าได้ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว Wood Power Generator นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะมีการผลิตพลังงานไฟฟ้าได้เยอะกว่า ก็คือจะเป็น 30 กันเลยนะครับ แต่ว่าต้องใช้ไฟ wood ไฟ wood 1อันเนี่ยมีเวลาให้ 60 วินาทีด้วยกันนะครับอ๋อ Maximum Inventory อ๋อ นี่ก็คือมีการกำหนดได้ว่าจะให้มีการใส่ Inventory เนี่ยเข้าไปมากน้อยขนาดไหน แล้วก็จะให้ตัวเครื่องเนี่ยมีการทำงานเมื่อพลังงานไฟฟ้าต่ำกว่าเวลาต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็ตั้งค่ากันได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ทำการลิงก์กับตัวเครื่องแบบนี้ก็สามารถลิงก์กันได้ทั้งหมดกันแล้วนะครับแล้วก็ทีนี้มันมีไม้หรือยังเนี่ย อ๋ออันนี้ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับก็คือตอนเนี้ยยังไม่ได้มีใครไปเอาไม้มาใส่ <laughs> หมายความว่าจากนี้ไปเนี่ยผมต้องมีการผลิตเรื่องเกี่ยวกับตัว firewood อ่ะกันอยู่เรื่อยๆด้วยเช่นกันนะแสดงว่าต้องเน้นหาไม้เพิ่มเติมกันแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ขอต้อนรับสตีฟานเข้าสู่เรือของเรานะครับนี่แกมีแต่ตัว S นะเนี่ย <laughs> สเตปฮาร์สตีฟานสตีแวนสตีแฟนเดี๋ยวชื่อซ้ำกัน2คนเดี๋ยวก่อนไอ้2ตัวเดี๋ยวก่อน ชื่อซ้ำกันอย่างนั้นเหรอ ผมว่าถ้าชื่อซ้ำกันเนี่ยอาจจะงงว่าเป็นสตีแฟนหรือสตีแฟนเบอร์1หรือเบอร์2นะครับงั้นก็ต้องเปลี่ยนชื่อกันหน่อยได้ไหม นี่ไงเปลี่ยนชื่อได้ด้วย <laughs> มันเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับในเมื่อเรามีสตีฟานสตีแวนงั้นเหรอ งั้นก็ต้องเป็นเดี๋ยวเก็บภาษาไทยได้ด้วยเหรอแต่ว่าเอาภาษาอังกฤษดีกว่านะครับไปว่าแกชื่อ สตีคามีรถเพิ่มนิดนึง <laughs> อะไรของผมเนี่ยมีสตีแฟนสตีวานสตีคานะครับชื่อใหม่ให้กับแกไปเลยก็แล้วกันนะแล้วก็ทีนี้เจ้าเครื่องนี้ทำงานแล้วยัง รู้สึกว่าจะไม่มีใครเอาของมาใส่กันเลยนะครับงั้นก็ต้องเน้นงานที่เป็นการส่งของกันหน่อยนะคือถ้าหากว่า อะไรนะ drifter เนี่ยไม่ยอมขนของมาเสียทีนะครับเพราะว่าเขาไปโฟกัสงานอื่นอยู่เราต้องมีการเพิ่มค่าความสำคัญในการ ใส่พวกแบบสิ่งของอะไรพวกเนี้ยเพิ่มเติมกันด้วยนะครับใครชอบงานนี้ก็เดี๋ยวมาช่วยเน้นงานส่งของหน่อยก็แล้วกันแล้วก็ทีนี้พลังงานเต็มแล้วใช่ไหมเราก็ทำการเดินทางกันต่อเลยนะครับโอ้ข้างหน้ามี แผงโซล่าเพิ่มด้วยเหรอควรเก็บไหมคือคิดไปคิดมาแล้วจะด้วยความที่ว่าเรามีของก็เยอะนะครับน้ำหนักก็เริ่มที่จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆงั้นก็เดี๋ยวไว้ก่อนขอไปตรงนี้ก่อน ไฟฟ้าหมดนะครับเดี๋ยวผมขอลองส่องก่อนน่าจะเห็นใช่ไหม น่าจะเห็นหรือเปล่าตำแหน่งเกาะ ไม่ใช่ engineer แล้วเหรอ เอ๊ะตอนนั้นผมเจอ engineer ตรงไหนเนี่ย ลืมไปละ <laughs> ก่อนหน้านี้ผมไปเจอ engineer ตรงไหนวะตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าตรงนี้เอ๊ะไปตรงนี้แล้วแล้วตรงนู้นเอาสักที่หนึ่งแหละเช้าวันใหม่กันแล้วนะครับวันที่40กันแล้วนะก็ทำการออกเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้ผมจะมาสำรวจบ้านอีกจุดหนึ่งที่น่าจะจำได้ว่าเป็น engineer นี่ไงโอเคเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เราเคยสแกนไปเนี่ยก็ยังสามารถหาเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งคนที่มีงานพิเศษเหล่านี้กันได้นะครับแล้วก็เพิ่งเช้าใหม่ด้วยงั้นก็ขอต้อนรับคนคนนี้เข้ามากันเลยนะครับเป็นสาย engineer แล้วก็เป็นคนที่ชอบสำรวจเหรอชอบสำรวจกับเป็นสายกรีธาเพิ่มเติมกันด้วยนะครับโอเคตอนนี้ก็พายเรือไปรับกันแล้วนะครับขอให้มี engineer เข้ามาเนี่ยเราก็จะสามารถอะไรนะเราจะได้สามารถวิจัยเรื่องเกี่ยวกับ engineer กันต่อไปได้นะครับว่าไงเพื่อนมานี่เร็วเรียบร้อยขอต้อนรับ ใครเนี่ยอ่านยากมาก <laughs> สกูดโดบัตอย่างนั้นเหรอสกูดเดอร์บัตนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่อาณานิคมของเราเป็นคนที่14กันแล้วนะครับบ้านก็น่าจะพอใช่ไหม บ้านอาจจะมีบ้านว่างอยู่หลังหนึ่งแบบเต็มๆกันเลยนะครับดีมากตอนนี้ก็ส่งคนไปทำการโดของกันอยู่แล้วก็ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยเดี๋ยวดูสิ การวิจัยนะครับคราวนี้เราก็สามารถวิจัยในสายของ Engineer ตรงนี้กันได้แล้วนะครับ ก็จะมีเป็น Electro Crafter อย่างนั้นเหรอ Turn Electric Scrap เนี่ยไปเป็นไอเทม Electric ได้อ๋อ งั้นก็ทำการวิจัยสิ่งนี้ แล้วก็เตรียมตัวเข้าสู่ขั้นต่อไปนะครับบวกกับว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าผมสร้างอะไรหลาย ๆ อย่าง สร้างตัวจะได้เริ่มเมื่อกี้นี้ ตอนนี้น้ำหนักเรือคือ 3958 อย่างนั้นเหรอ เรียกได้ว่าของบางอย่างเนี่ยสร้างกันไม่ได้แล้วนะครับ ดูสิ อย่างคอนเทนเนอร์เนี่ยใหญ่สุดก็สร้างไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าน้ำหนักเกิน <laughs> เรือหนักจัดๆกันเลยนะครับ จะเป็นต้องมี engine ที่มาช่วยเราในครั้งนี้ให้ได้นะครับเจ้าไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนเนี้ยด้วยความที่ว่าผมหามาได้เยอะ แล้วก็เอามาทำเป็นตัว firewood ด้วย แล้วก็ตอนเนี้ยผมมีจุดผลิตน้ำแบบทำงานเองอะถึง 2 ที่กันแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับตัว solar still แบบผลิตน้ำแบบช้าๆ แต่ได้ทุกๆวันเนี่ย ผมมองว่ามันเริ่มไม่จำเป็นละ เราเริ่มเข้าสู่ยุคที่เริ่มหาไม้ได้ นกเราก็ช่วยหยิบไม้ได้เอามาตากอะไรพวกนี้กันต่อไปได้ด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยขอทำการเอาออกสักส่วนหนึ่งหน่อยกันละกันนะครับ เดี๋ยวขอ deconstruct อันสอนข้างหน้าไปก่อนเลยกันละกันนะครับ เพราะตอนนี้เราจะเน้นไปที่การทำน้ำเองกันไปที่เรียบร้อยเมื่อกี้นี้ level up ต่อหน้าเลย <laughs> เมื่อกี้นี้มีการ level up ต่อหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ คนนี้จะเป็นสาย salvage กับสาย liquid งั้นเหรองั้นก็อัพสาย salvage ให้เต็มก่อนกันละกันนะครับ โอเค ทำการวิจัยขั้นแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Electro Crafter ทีนี้เราก็สั่ง Research อันต่อไปโดยด่วนกันเลยนะครับ กับตัว Tow Tanker จะได้มีการเพิ่มน้ำหนักให้กับเรือของเรากันเสียทีนะครับ และนี่อะไรเนี่ย อ๋อ น้ำเต็ม <laughs> อันนี้จะเป็นเรื่องกับตัว capacity ของตัวน้ำนะครับ ว่าเราจะเก็บที่ในเรือตรงกลางเนี่ยได้แค่ 20 หน่วยเท่านั้น แต่ว่าถ้าหากต้องการเพิ่มเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะ มันจะเป็นตัว storage ของการเก็บน้ำนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้ำหนักเรือของเรานะครับ อยู่ที่ 4,800 เอ้ย <laughs> 4,800 นะครับ คือมันมาจากตัวน้ำหนักของที่เราเก็บกันมานะครับ คือของที่เราเก็บมากันมาเนี่ย มันก็มีน้ำหนักแยกต่างหากด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ต้องมีการชั่งน้ำหนักกันเยอะในระดับหนึ่งเหมือนกันแล้วเนี่ย แล้วก็คนนี้ โอ้โห การ research นี่พุ่งมาเป็นบวก 10 กันแล้วนะครับ เรียกได้ว่าอะไรนะโมบี้ใช่ไหมโมบี้คนนี้เนี่ยเป็นการที่จะแบบเร็วจีกันเลยนะครับ สามารถ research ได้เร็วถึง 150% นะครับ ก็อีกแค่2หลอดเท่านั้นเราก็จะสามารถสร้างกันได้แล้วนะครับ เข้าสู่วันที่ 41 กันแล้วนะครับ เปิดเช้ามาด้วยมีคนเป็นพิษ <laughs> มีคนเป็นพิษแต่เช้ากันเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อมีอาการเป็นพิษปุ๊บ ก็คือสามารถมาที่ตัว med pod ของเรากันได้นะครับ เพื่อที่จะนำยาเนี่ยมาใช้ในการรักษาคุณหมอที่เดินผ่านกลับมาก่อน <laughs> เมื่อกี้นี้คุณหมอขนของและเดินข้ามไปกันเลยทีเดียวนะครับกลับมาทำการรักษากันแล้วนะครับเนี่ยมันจะมีการใช้ยา medicine ไปขวดหนึ่งใช่ไหมก็สามารถทำการรักษาให้หายป่วยกันได้จากเดิมที่ต้องติดเชื้อประมาณสัก 5 วันเนี่ยก็คือจะหายปลิดทิ้งกันเลยทีเดียวนะครับยอดเยี่ยมมากแล้วก็ตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับการ research นะครับก็ได้ research เสร็จแล้วโอ้โห research เสร็จกันอย่างรวดเร็วกันเลยนะครับเรียกได้ว่ายังไม่ได้ดูไอ้เจ้าตัว Electro Crafter เลย <laughs> มาดูกันหน่อยสิก็คือมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ Electro Crafter เนี่ยอยู่ที่หน้าเมนูการ craft นะครับซึ่งเนี่ยต้องใช้ floater 4กับไฟสายไฟอีก 4 ใช่ไหมแต่ว่าสร้างไม่ได้เพราะน้ำหนักเกิน <laughs> น้ำหนักเกินไปที่เรียบร้อยนะครับงั้นก็ต้องมีการสร้างเจ้าสิ่งนี้กันก่อนนะครับมันคือตัว Tow Tanker ขนาด 6x6 ใหญ่มาก <laughs> ขนาดใหญ่เบิ่มเทิมกันเลยทีเดียวนะครับโอ้ขนาด 6x6 ผมจะวางยังไงให้สวยเนี่ย วางหน้าเรือเหรอ <laughs> วางยังไงให้สวยเนี่ยในเมื่อเรามีสถาปนิกแล้วนะครับก็น่าจะย้ายในภายหลังได้แบบง่ายๆเลยเนอะงั้นก็วางไว้ที่ตรงนี้ ลืมดูแล้วว่าใช้อะไรครับนะครับมันบอกว่าให้ใช้แผ่นเหล็ก5สายไฟ2แล้วก็ engine อีก1อ๋อต้องใช้เตา engine ในการสร้างเจ้าสิ่งเนี่ยขึ้นมากันด้วยนะครับใหญ่โตมโหฬารดีแท้งั้นก็เดี๋ยวต้องไปอะไรนะไปหาเศษเหล็กเพิ่มใช่ไหมเศษเหล็กจ๋าต้องอยู่ตามรถเนี่ยครับข้างหน้าไอ้ข้างหลังเราตอนนี้ก็มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวรถกันอยู่ด้วยก็คือสามารถไปเก็บเรื่องเกี่ยวกับพวก metal เนี่ยมาย่อย craft กันได้เหมือนกันนะครับงั้นก็มาจอดตรงนี้เดี๋ยวมุมกล้องงง <laughs> ตรงนี้นะครับมันจะมีเรื่องกับตัวแบตเตอรี่กับเศษเหล็กอยู่ด้วยงั้นก็สั่งไปทำการ salvage กันเลยกันละกันนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่าตัวขยะพลาสติกเนี่ยผมเริ่มจะมีเยอะแล้วเพราะฉะนั้นนี้นะครับนกของเราผมขอติ๊กเอา plastic waste ออกไปก่อนก็คือจากเนี้ยเน้นเก็บไม้อย่างเดียวถ้าเจอพลาสติกเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเก็บกันแล้วนะครับโอ้ ตอนนี้ช่างอะไรนะช่างก่อสร้างของเราก็กำลังทำการต่อค้อนกันอย่างเมามันกันเลยนะครับรูปร่างมันก็ใหญ่โตดีเด้อเดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จกันแล้วเลยนะครับกำลังจะสร้างเสร็จภายใน3เอา1เลย <laughs> ไม่3กับ0เลยทีเดียวโอเคทำการสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Tow Tanker โอ้มันมีการหันหน้าไปตามตำแหน่งของ หัวเรือของเราเหมือนกันแล้วเนี่ยเพราะผมจะได้ว่าเมื่อกี้เราวางไว้หันหน้าทางนี้แต่มันก็หันหน้าไปทางนู้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทีนี้มันบอกว่าต้องเชื่อมต่อสายไฟด้วยอย่างนั้นเหรอทำการเชื่อมต่อสายไฟแบบนี้ โอ้ เรียบร้อยครับตอนนี้ก็มีการใช้พลังงานไฟฟ้ากันแล้วนะครับจะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยจากvery heavy กลายเป็น heavy กันแล้วแล้วก็มีการเพิ่ม capacity เนี่ยมาอีก 2,000 ด้วยกันนะครับเพิ่มมา 2,000 เลยเหรอ น่าสนใจเหมือนกันนะ คือถ้าหากว่าต้องการเรือลำใหญ่ๆเนี่ย เราก็สามารถวางเจ้าตัว tanker เพิ่มเติมกันได้นะครับ น่าสนใจดีเหมือนกันนะ แต่ว่าการสร้างเพิ่มเนี่ยต้องใช้เหล็กเพิ่มใช่ไหม ต้องใช้เหล็กเพิ่มด้วยกันนะครับ แผ่นเหล็กใช่ไหมอ่ะงั้นก็มีของพอดีงั้นทำการ craft แผ่นเหล็กขึ้นมา แล้วก็ทีนี้เราก็สามารถสร้างอย่างอื่นต่อกันได้แล้วนะครับ อ่ะงั้นก็มาดูของที่เพิ่งปลดกันเมื่อกี้นี้ก็คือตัว Electro Crafter ก็น่าจะเป็นสถานีที่เราก็น่าจะสามารถ turn เรื่องเกี่ยวกับพวกไอพวกสายไฟเป็น electric อะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมอ่ะงั้นก็ลองสร้างกันดูกันแล้วกันนะครับ Electro Crafter ทำการสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ต้องมีการใช้ไฟฟ้าด้วยเหรออ๋อเจ้าสิ่งนี้ต้องมีการเชื่อมต่อสายไฟกันด้วยนะครับ อาจทำการเชื่อมกับตัว tanker ไปเลยเนอะ แล้วก็ทีนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ย ก็คือสามารถนำตัว Electro Scrap หรือก็คือพวกแบบสายไฟเนี่ยมาทำการเปลี่ยนให้กลายเป็นแบบพวก engine ได้อย่างนั้นเหรอ อ๋อ น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย มันต้องใช้สายไฟ เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้คือการใช้สายไฟในการสร้างใช่ไหมใช้สายไฟในการสร้างพวกของพิเศษพวกแบบแบตเตอรี่ generator หรือไม่ก็เป็น solar panel ก็สามารถ ใช้ในการสามารถสร้างกันได้ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ว่าของเหล่านี้เนี่ยมันเป็นของที่ผมก็ไปหามาเองไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่จำเป็นต้อง craft เองด้วยซ้ำก็น่าจะใช้งานกันได้นะครับ งั้นแปลว่าสิ่งนี้ก็อาจจะไม่ได้จะเป็นสำหรับผมมากขนาดนั้นเลยเนอะอ่ะงั้นตอนนี้ก็ทำการออกเดินทางกันต่อเลยกันละกันนะครับน้ำหนักของเราก็กลับมาเป็น heavy กันแล้ว ก็แบบว่ามีการใช้พลังงานไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้เยอะเท่ากับเมื่อกี้นะครับเนี่ยเห็นไหมเดินทางมาประมาณนี้เสียพลังงานไฟฟ้าแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจุดที่มีคนด้วยอย่างนั้นเหรอเป็นสายกีตาร์แล้วก็เป็นสาย craft กับ salvage น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้มีอะไรนะเรื่องเกี่ยวกับตัวเศษเหล็กเศษสายไฟกันด้วยนะครับส่งเรือไปทำการเก็บกู้กันเลย ส่วนคนก็เดี๋ยวรอตอนเช้าก็ค่อยพาเขามากันละกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับแผ่นเหล็กก็ craft เสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะครับ เราจะได้สามารถสร้างเจ้าตัวอะไรนะ tanker เนี่ยเพิ่มเติมเอาอ๋อสายไฟหมด <laughs> ขอเก็บสายไฟก่อนนะครับ โอเค ทำการเก็บเศษเหล็กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็ได้รับเรื่องเกี่ยวกับสายไฟมาเพิ่มกันแล้ว นี่เราก็สามารถสร้างเรื่องเกี่ยวกับตัวอะไรนะ town tanker เนี่ยต่อกันได้แล้วนะครับ โอ้โห อย่างนี้แสดงว่าเรือของเราเนี่ยน่าจะแบบใหญ่จนแบบเป็นเมืองกันได้เลยทีเดียวถ้าหากว่าต้องการน้ำหนัก capacity เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ แต่รู้สึกว่าต้องใช้ไฟฟ้าไหม ไม่ได้มีการบอกว่ามีการใช้ไฟฟ้าอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถสร้างเพิ่มได้แบบนี้ก็สร้างสิครับ <laughs> อันนี้ขอวางว่ามั่วๆไปก่อนกันละกันนะครับ คือยังไงเราก็สามารถใช้คำสั่ง Architect เนี่ยในการย้ายมันทั้งหมดกันได้อยู่แล้วนะครับ โอเคดีมากตอนนี้ก็ถึงเวลารับคนมาเพิ่มกันแล้วนะครับทำการส่งคนไปรับเขามาหน่อยซิแล้วก่อนที่เหลือล่ะ พวกเฟอร์นิเจอร์เหรอ ถ้าต้องการเฟอร์นิเจอร์แสดงว่าต้องทำคลังเก็บของเพิ่มไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าของเรามีพองั้นก็สร้างๆไปก่อน เดี๋ยวผมค่อยไปจัดสรรปันส่วนที่เนี่ยกันอีกทีหลังก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ต้องรีบใช้งานก่อนเอาวิอ้าวโทษทีอาหารนกหมด <laughs> อาหารนกหมดอ้าวปลาก็หมดด้วยเอาเข้าไป <laughs> งั้นก็สั่งทำมาเซตแบบใหญ่ๆเซตหนึ่งไปเลยกันละกันนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเช็คกันบ่อยเลยเนอะแล้วก็ตอนนี้ขอต้อนรับเหล่า drifter คนที่ 15 กันแล้วนะครับ มีชื่อว่าซอไม ฮะซอมาเลยเหรอ เหมืองเกลือ <laughs> แปลถูกไหมเนี่ย ไปว่ารับคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติมกันแล้วนะครับ บ้านมีพออยู่แล้วแหละเนอะทีนี้ก็ทำการสำรวจตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อเลยนะครับ ทำการเก็บของรอบๆเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ยอดเยี่ยมมากที่เราก็ออกเดินทางกันต่อได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะไปไหนนี่เนี่ยข้างบนมีหมอ เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่หมอใช่ไหมมันเป็นยา อ๋อ มันมียากับมีนกเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ยังจะเอานกอีกไหม <laughs> ตอนนี้นกก็เริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆกันแล้วนะครับแล้วก็ขณะนี้มีเรื่องเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์กับสายไฟแล้วก็อาหาร ว้าว แต่อาหารเรามี 45 ไปแล้วอะ <laughs> คือตอนนี้อาหารของผมเรียกได้ว่ามีเยอะเกินจำนวนคนไปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ใช่ เดี๋ยวขอมาทิ้งท้ายกันอีกเรื่องหนึ่งกันละกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวทำการส่งซาเวตไปเก็บของพวกนี้กันก่อนกันละกันนะทำการสั่งซาเวตไว้ แล้วก็ทีนี้มาดูเรื่องกับอาหารกันดีกว่านะครับ ถ้าหากว่าย้อนกลับไปเมื่อหลาย part ที่แล้วเนี่ย ผมได้มีการวิจัยสิ่งนี้ก็คือเป็นตัว Fish Carbob ใช่ไหมก็คือมันจะเป็นการสร้างเรือจับปลาไปหาปลากันได้ แล้วมันจะมีอย่างหนึ่งเนี่ยที่ติดมากันด้วยก็คือเหมือนกับเป็นจุดที่สามารถทำเตาย่างปลากันได้นะครับ นี่ต้องใช้แผ่นเหล็กเนี่ย3อันในการสร้างขึ้นมานะครับ แล้วตอนนี้ดันมีแผ่นเหล็ก <laughs> งั้นขอทำการสร้างกันก่อนกันละกันนะครับ เอ้า firewood หมดเหรอ โอ้รู้สึกว่า firewood นี่มีการใช้กันเยอะแล้วนะครับ เพราะว่ามันใช้ทั้งเป็นในฐานะของตัวเชื้อเพลิง ใช้ในการต้มน้ำกันด้วย งั้นแสดงว่าเราต้องมีการอัปเกรดที่ดีกว่านี้นะครับมาดูที่การ research การ research นะครับ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ electric ขั้นต่อไปที่เป็น generator แบบเป็นพลังงานน้ำมันกันอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยพลังงานน้ำมันน่ะผลิตได้ถึง 100 เอลเลยนะ ผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ 100 หน่วยในขณะที่แบบมาเนี่ยใช้แค่ 30 นะครับนี่ก็เดี๋ยวทำการวิจัยรอไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันใช้ตั้ง 20 หน่วย <laughs> จะใช้เยอะไปไหนครับเพ่นำเศษเหล็กมาเผาไฟแล้วก็ทำการเปลี่ยนให้กลายเป็นแผ่นเหล็กเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถสร้างตัวที่ย่างปลาได้แล้ว โอ้โห ที่ย่างปลาก็เป็นขนาดแบบอะไรนะ3คูณ4กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการติดลบค่าตกแต่งกันด้วย โอ้โห แล้วก็ตอนนี้ผมเพิ่งสังเกตว่าค่าตกแต่งผมเนี่ยมันเป็นลบ30 <laughs> คือเจ้าตัว Town Tanker อันนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ติดลบค่าตกแต่งเนี่ย 10 หน่วยกันเลยนะ แล้วก็ยังมีพวก electric อะไรพวกเนี่ยถ้าหากว่าเป็น wood generator อ่ะ มันลบ 25 เลยเหรอ โซลาร์เซลล์ลบ 5 โอ้โห เรียกได้ว่ามีการอะไรนะ มีพลังงานไฟฟ้า แต่ว่าต้องแลกกับการติดลบเรื่องเกี่ยวกับค่าตกแต่งกันไปนั่นเองนะครับ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องกับตัวจุดย่างปลากันดีกว่า โอ้ ในที่สุดก็ทำการสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาสร้างนานดีเหมือนกันแล้วเนี่ย อ่ะ อันนี้มีการผลิตอะไรกันบ้างนะครับ มันจะมี oil grouper เหรอ อ๋อ เป็นปลาที่โดนน้ำมันเหรอ <laughs> อะไรกันเนี่ย มันจะเป็นปลาที่น่าจะแบบว่าอยู่ในโซนอีกโซนหนึ่งที่เรายังไม่เคยไปตกนะครับ แล้วก็จะมีแบบอะไรเนี่ย grilled grouper fish อ๋อ ก็คือเป็นปลาตัวเดิม แต่ว่ามีการทำความสะอาดแล้วใช่ไหม แล้วก็ขั้นถัดมาอะไรเนี่ย เป็นปลาอีกสายพันธุ์หนึ่งกันไปเลยนะครับ เอาแล้ว <laughs> มันยังมีอาหารที่แบบว่า อันเนี้ยเหมือนกับเป็นเตาย่างปลาชนิดใหม่มากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าหากเป็นปลาปกติเนี่ย มันมีแค่การเอามาตัดอย่างเดียวเหรอ คือหน้าเมนูเกี่ยวกับการทำเรื่องเกี่ยวกับตัว fish ตรงนี้เนี่ย มันมีแต่อะไรพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูที่ Station Shop ของเราเนี่ย ก็มีแค่ seaweed อันนึง แล้วก็มี seaweed sheet อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ เพราะว่ายังไม่เห็นวิธีการใช้งานเลย แล้วก็เป็นตัวอาหารนกไปเลยงั้นเหรอ มันใช้งานยังไงนอหรือว่ามันจะมีอีกขั้นหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวขอเช็คเรื่องเกี่ยวกับอาหารด้วยหน่อยกันละกันนะครับ คือเนี่ยผมจะเห็นว่ามันจะมีตัวชีต fish washer ก็คือเป็นจุดล้างปลาได้ ก็คือสามารถทำความสะอาดปลาแบบเป็นขั้นสูงต่อไปใช่ไหม แล้วก็มี food truck อย่างนั้นเหรอ ผมว่ามันต้องอยู่ใน food truck แน่นอนเลย ส่วนข้างล่างนี้เนี่ย มันจะเป็น electric fish นะครับ ก็คือเป็นขั้นอัปเกรดที่ใช้ไฟฟ้า อ๋อ มันจะใช้ไฟฟ้าในการแทนเรื่องเกี่ยวกับตัวอะไรนะ ตัวเชื้อเพลิงของเรานั่นเองนะครับ เออ น่าสนใจเหมือนกันเนอะ แล้วก็ตรงนี้ อ๋อ เดี๋ยว เออ เพิ่งสังเกตว่าสายน้ำของเรานะครับ การต้มน้ำของเรานะ มันจะมีอีกขั้นหนึ่งด้วย ต้องใช้ engineer เหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวwater อ๋อ เป็น storage ของตัวการเก็บน้ำ แล้วก็จะยังมีการต้มน้ำด้วยไฟฟ้ อ๋อ ก็คือเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าแทนนะครับ น่าสนใจเหมือนกันนะ งั้นแสดงว่าเดี๋ยวเราต้องทำการผลิตพลังงานไฟฟ้าให้แบบยั่งยืนกว่านี้ แล้วก็ค่อยมาทำเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ใช้ไฟฟ้ากันต่อไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เธอต้องการตัด part กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็น part ที่ได้ทำการเพิ่มน้ำหนักของเมืองของเรือของเรานั่นเองนะครับเรียกได้ว่าต้องสร้างเจ้าตัวสิ่งก่อสร้างอันเบิ่มเทิมอันนี้เนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนักให้มันมากขึ้นแล้วเราก็สามารถขยายเรือให้ใหญ่ขึ้นแบบเป็นเมืองแบบลอยน้ำกันได้เลยทีเดียวนะครับงั้นก็เดี๋ยวขอไปพักกันก่อนแล้วก็สลับในครั้งหน้าผมวางแผนไว้ว่าจะมาเน้นค่าตกแต่งกันหน่อยกันละกันนะครับคือตอนนี้ค่าตกแต่งดันเป็นติดลบ <laughs> ดันเป็นติดลบแล้วก็เรื่องกับการ research เนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะนั่นก็คือเป็นสายอันนี้ครับมันจะเป็นสายพฤกษศาสตร์ใช่ไหมก็คือมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวต้นไม้แล้วก็มันน่าจะเป็นของแบบในเชิงตกแต่งนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาตามหานักพฤกษศาสตร์เนี่ยกันในครั้งหน้าจะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน